สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ โบชญาดาทนไม่ไหว โพสต์พฤติกรรมผู้ใหญ่โทรมาทำร้ายจิตใจเด็ก หลังอชิมิยาตัดขาดกันชัดเจน เรียกได้ว่ายังคงเป็นประเด็นที่หลายคนจับตามองกันเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวสำหรับคู่รักวัยทีนที่มีข่าวเลิกรา จนโซเชียลต่างก็โยงไปที่คู่อาชิและน้องมียา โดยทั้งคู่ยังใช้รูปโปรไฟล์ที่เป็นรูปคู่ด้วยกันอยู่ แต่ทั้งสองครอบครัวยังไม่ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวถึงเรื่องเลิกลากันแต่อย่างใด ล่าสุดโบชญาดาแม่ของน้องอาชิได้ออกมาเคลื่อนไหวโพสต์รูปลูกชายร้องไห้ พร้อมกับระบุข้อความว่าคนดีที่สำคัญที่สุดคือไม่มีใครทำร้ายคนดีได้ ลูกเป็นสุภาพบุรุษไม่เคยทำร้ายจิตใจใคร รอเวลาพร้อมแล้วทุกคนจะทราบความจริง และโพสต์ ไอ จี Story อีกครั้งว่าสิ่งที่น่ากลัวที่สุดในสังคม ไม่ใช่คนที่ประกาศว่าตนเองคือโจร แต่คือคนที่ทำผิดแล้วไม่รู้สึกว่าสิ่งที่ตัวเองทำนี่ก็เป็นสิ่งที่ผิด คนพวกนี้แหละอันตราย พร้อมเขียนแคปชั่นระบุว่าจริงที่สุดค่ะ ยิ่งเป็นผู้ใหญ่ที่โทรมาทำร้ายจิตใจเด็กแล้วยังคิดว่าไม่ผิด แต่เรื่องบิดเบือน ความจริงน่ากลัวที่สุดค่ะ ล่าสุดอาชิมิยา นั้นก็ดูเหมือนจะสายสัมพันธ์ขาดสะบั้นแล้วจริงๆ เมื่อทั้งคู่เปลี่ยนรูปโปรไฟล์ หลังโบชญาดา แฉผู้ใหญ่ทำร้ายจิตใจเด็ก โดยก่อนหน้านี้อาชิมิยา นั้นยังใช้รูปคู่กันอยู่ ก่อนที่จะเกิดเรื่องดราม่าที่สองตระกูล หมากหมานใจกันและเปลี่ยนรูปใหม่ ทั้งคู่ โดยยังลบรูปคู่ออกเกลี้ยงอีกด้วย อย่างไรก็ตามก็ต้องรอให้ทั้งสองฝ่ายออกมาแถลงนะคะ ว่าเรื่องเป็นมาอย่างไร ขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังกระแสข่าวดัง ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ